The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นชาวชัยนาท ปัจจุบันอายุได้แปดสิบขวบ มาวัดตั้งแต่ตอนอายุหกสิบปี เพราะพระลูกชายน่ะชวนมาตั้งแต่เขายังเป็นนักศึกษา ลูกน่ะมาอยู่ธุดงค์เป็นประจำ แต่มาปีสองห้าสามหก พระลูกชาย ให้เลิกขายของ ชวนมาช่วยงานวัด ให้มาดูแลจัดอาหารถวายพระดีกว่า ก็ดีใจ เข้าวัดมาช่วยจัดผลไม้อยู่ในครัวและจัดอาหารที่ทานบดีกองโภชนาการ เมื่อลูกมาอยู่วัดแล้ว หน้าที่ผู้นำบุญก็ไม่ทิ้ง ชวนคนสร้างพระได้เกือบร้อยองค์ ทุกอาทิตย์ก็ต้องกลับไปชัยนาท เก็บบุญที่เจ้าภาพทยอยสะสมบุญสร้างองค์พระ จนหลวงพ่อทัตตะท่านบอกว่าป้า แก่แล้วนะทำไมขยันกลับบ้านนัก อ๋อ ไปรวบรวมคนสร้างพระ ลูกเข้ามาวัดอยู่ในโครงการเจ้าหน้าที่รักวัด ซึ่งเป็นโครงการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านได้ประกาศให้สาธุชนที่ไม่มีภารกิจทางบ้าน ให้มาอยู่ประจำช่วยงานวัด ซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าศรัทธาวาส คือ ผู้ที่ Early Retire เลยปลดเกษียณแล้วเนี่ย พลังวูบสุดท้าย ในโลกมนุษย์ เหมือนเปลวเทียนเนี่ยไหมจ๊ะ ก่อนจะดับเนี่ยวูบ นี่ แรกเริ่มโครงการในปี สองห้าสามหนึ่ง มีสมาชิกในโครงการ สองร้อยหกสิบ คน ปัจจุบันเหลืออยู่ เหลืออยู่ หก คน บางคนก็ออกไปเลี้ยงหลาน บางคนกลับไปให้ลูกหลานเลี้ยง บางคนก็ออกไปเป็นผู้นำบุญ บางคนก็กลับวิมาน ที่เหลืออยู่แต่ละคนอายุก็เป็นสาวน้อย เจ็ดสิบย่างแปดสิบค่ะ ในจำนวนหกคนที่เหลือ ลูกในมีเพื่อนรักสนิทอยู่สองคน รวมกับตัวลูกแล้วเราก็เป็นแก๊งสามทหารเสือ Three Tigers ร่วมบุญกันจัดผลไม้อยู่ในครัว จนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งขอ เซกุดบาย ลาโลกไปก่อนแล้วค่ะ ซายโยนาระไปแล้ว เพื่อนครูบุญที่ลาโลกไปก่อนนี้น่ะ เดิมเขามีบ้านอยู่ที่ตำบลตลุก อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท ประวัติก่อนเข้าวัดของเขาเนี่ยน่าศึกษาเจ้าค่ะ เขามีชื่อ ที่ไพเราะเพราะพริ้งทีเดียว ของใสๆสวยๆ ชื่อว่ามณี มณีแต่งงานเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ไม่มีบุตร มีอาชีพเปิดร้านตัดผ้าชายหลายแห่ง ในจังหวัดนครสวรรค์ เปิดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเล็กๆ ที่หน้าสนามบินอู่ตะเภาขายให้ จี ไอ สมัยนั้น สามีของมณีเนี่ย เสน่ห์แรงมาก ใจดีกับหญิงอื่น มาก ยกเว้นมณี มณีทนพฤติกรรมของสามีที่ใจดีเสน่ห์แรงไม่ไหว ประกอบกับตัวเองก็ไม่มีบุตร มีเพียงบุตรบุญธรรมที่ได้ขอจากน้องสาวมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กๆ จึงตัดสินใจ เธออยู่ส่วนเธอ ฉันก็จะอยู่ส่วนฉัน แล้วก็ทำมาหากินตามลำพังตั้งแต่นั้นมา ต่อมาก็ประกอบอาชีพส่งคนไปทำงานต่างประเทศ ฐานะดีรุ่งเรืองมาก ทำบุญไปด้วย หากินไปด้วย มีเงินเก็บในบัญชีมากถึง สิบสอง ล้านบาท
เออ
จากที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มี สิบสอง ล้านบาท มณีเป็นผู้มีนิสัยใจคออบอ้อมอารี ชอบทำบุญกุศล เคยสร้างพระประธานถวายถึงเจ็ดวัด เคยถวายบ้านไม้สักทรงไทยหลังใหญ่ให้แก่วัดเขารวก ถวายรถยนต์ให้แก่พระที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ปัจจุบันท่านเป็นสมภารเจ้าวาดวัดหนึ่งในจังหวัดชัยนาท มณีจะไม่เคยปฏิเสธบุญ บางทีขนทุเรียนบรรทุกใส่รถเต็มคันรถ ไปถวายวัด หรือบางทีก็เหมาร้านหมูสะเต๊ะไปออกร้านที่งานวัด เธอใจบุญมาก แต่ละเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คือ อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีคนมาชวนให้ไปเล่นพนันอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นอะไรลูกจำชื่อไม่ได้ เขาบอกว่าเล่นแล้วจะรวย รวยมากๆทีเดียว แต่มีข้อแม้ว่าให้เล่นเพียงสามล้านเท่านั้น พอจะเล่นต่อ ก็จะได้ค่าตอบแทนมหาศาล สมมติว่าถ้าเสียเงินเกินกว่านี้ก็ให้หยุดเล่น แปลว่าอาจเสียแค่สามล้าน แต่แล้วเมื่อเล่นยังเสียไปสามล้านสามล้านแล้ว เกิดความรู้สึกแบบเดียวกันเลย เสียดาย ยอมไม่ได้ ฮึดสู้ขึ้นมา สู้ตาย แล้วก็ตายจริงๆเลย เพียงแค่สามล้านเองเงินเก็บในบัญชียังมีมากกว่านั้นอีก จึงพนันต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดความโลภก็เข้ามาครอบงำเสียดายเลยและอยากได้เงินอยากรวยทางลัด ทำให้ขาดสติแล้วก็หงุดหงิดฮึดฮัดด้วย ทุ่มเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในบัญชี และแล้วเงินจำนวนสิบสองล้านบาท ซึ่งเป็นเงินที่สู้อุตส่าห์เก็บไว้ในบัญชีมาหลายปี ก็ไปอยู่ในกระเป๋าคนอื่น หายวับไปกับตา ภายในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืน จากเศรษฐีสิบสองล้าน เพียงข้ามคืน มณีก็ต้องกลายมาเป็นแม่ค้าขายของเล็กๆน้อยๆและไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จากคนรวยก็กลายมาเป็น คนเคยรวย มณีเข้าวัดพระธรรมกายมาปีสองห้าสามศูนย์อายุได้ห้าสิบปี เดินไปอยู่ธุดงค์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นประจำ จนเมื่อปีสองห้าสามหนึ่ง มณีก็ได้จากบ้านมาอยู่วัด เป็นสมาชิกในโครงการเจ้าหน้าที่รักวัด อาศัยนอนในกรด อยู่ในที่บริเวณเต็นท์สิบสาม บริเวณใกล้กับสภาหลังคาจากในปัจจุบันนี่แหละ สมัยก่อนที่เจ้าหน้าที่รักวัดก็นอนกันอย่างนั้นนะ อยู่วัดวันแรกก็ช่วยกันเก็บงานกฐิน ซึ่งเป็นกฐินครั้งแรกของยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนยุง งานนี้มีสาธุชนมาอยู่ธุดงค์จำนวนมาก หลังงานยังช่วยกันเก็บอุปกรณ์กรด ต้องตื่นก่อนตีสี่ นอนหลังห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ก็แปลว่านอนคืนหนึ่งสี่ชั่วโมง แต่ใจก็อิ่มบุญทุกวัน นอกจากนี้ยังช่วยเตรียมอาหารจัดอาหารถวายภิกษุสามเณร รับบุญทำความสะอาดสุขภิมาน คือห้องน้ำ เช็ดกระจกจัดดอกไม้เป็นต้น แม้บางบางวันตอนดึกที่กลดหลังน้อยฝนตกน้ำท่วมไม่ได้หลับไม่ได้นอน ก็มีแต่ก็อดทนอยู่กันมาได้ ฝนตกน้ำท่วมเนี่ย แม้อายุจะมากแล้วก็ตามเพราะเข้าใจคำสอน ที่หลวงพ่อสอนเอาไว้ว่าเกิดมาสร้างบารมี มณีชอบบอกบุญมาก ชอบทำหน้าที่กัลยาณมิตร ก็ถึงคุณยายอาจารย์ปีสองห้าสามหนึ่ง เธอบอกบุญจะได้รับโล่จากคุณยายด้วย แล้วมันมีการบอกบุญสร้างของพระธรรมกายประจำตัว เธอบอกบุญได้เป็นจำนวนนับร้อยองค์ <laughs> จนได้รับเหรียญกล้าหาญ หลานยายด้วย เหรียญกล้าหาญจากคุณยายทีเดียว เรียกว่าเหรียญกล้าหาญหลานยาย อืมไม่ธรรมดานะ <laughs> มณีเป็นผู้ที่สามารถจดจำธรรมะของหลวงพ่อได้เป็นอย่างดี เด็กๆในครัวจึงชอบให้ป้ามณีของเขาเล่าธรรมะให้ฟังเสมอๆเธอมักแนะนำทุกคนที่เข้ามาคุยด้วยว่า ไม่มีชีวิตที่ไหนจะมีความสุขประเสริฐ และเลิศเท่ากับการสร้างบุญบารมีเหมือนเป็นลูกหลวงพ่อ ป้าชอบชีวิตพระชีวิตสมณเณร ป้าทำบุญแล้วอธิษฐานให้ได้บวชทุกชาติ ปีสองห้าสี่สี่ หลังจากผ่านชีวิตอยู่ช่วยงานวัด มาได้สิบสี่ปี มณีก็เริ่มป่วยเป็นโรคเบาหวาน และเริ่มมีโรคแทรกซ้อน จนกระทั่งเดือนสิงหาคมสองห้าสี่เจ็ด ปีที่ผ่านมา มีอาการชาที่มือ คุณหมอตรวจพบว่าเส้นโลหิตในสมองตีบ ต่อมาก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้เลย หลานๆ ฝ่ายโภชนาการ ไปดูแลอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นอย่างดี ผู้ดูแลก็ได้เตือนให้ ทำใจใสๆไว้ ให้นึกถึงหลวงพ่อ แล้วก็นึกถึงคุณยายแล้วก็หมั่นถามว่า นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณยายได้ไหม ถ้าได้ก็ขอให้กระพริบตา อืม ส่งรหัส เธอก็จะกระพริบตา ถามว่าองค์พระใสไหมเธอก็จะบอกว่าใสด้วยการกระพริบตาเช่นกัน วันที่เธอจะจากไปนั้นก็หลับตานิ่ง ลมหายใจก็อ่อนลงเรื่อยๆจนในที่สุดก็จากพวกเราไปในวันที่แปดกันยายนสองห้าสี่เจ็ดอายุได้หกสิบเจ็ดปี เข้าวัดมาได้สิบเจ็ดปี คำถาม เป็นเพราะกรรมอะไรมณีเพื่อนรักคู่บุญของลูก จึงมีสามีที่เจ้าชู้และไม่มีบุตร บุตรบุญธรรมที่เลี้ยงไว้เมื่อโตขึ้นก็ไม่ค่อยจะได้มาดูแลเลย เพราะเหตุใดมณีซึ่งเป็นคนใจบุญ แต่ต้องเข้าไปสู่วงการพนันจนหมดตัวได้ บุญอะไรทำให้แม่มณีเนี่ย รวยมีเงินถึงสิบสองล้าน บาปอะไรจึงทำให้ไม่มีสิทธิ์ใช้เงินจำนวนนั้นเลย เพราะเหตุใด มณีจึงเป็นคนบอกบุญเก่งจำธรรมะได้แม่นยำเพราะกรรมอะไร ทำให้มณีเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ เป็นโรคเบาหวานและมีอายุสั้น มณีมีคติ นิมิตเป็นอย่างไรคะ ก่อนตาได้ยินหลานๆพูดถึงบุญให้ฟังไหมคะ นึกถึงบุญได้ไหมคะ และมาเวียนประทักษิณที่มหาธรรมกายเจดีย์หรือเปล่า ฝากข้อความถึงทุกคนในครัว ว่าอย่างไรบ้างไหม หลานๆที่ครัวทำบุญอุทิศให้ทุกวันได้รับหรือเปล่าคะ เห็นไหมจ๊ะนี่ถือเป็นบุญของ ป้ามณีเลยนะ ที่หลานในครัวทำบุญให้ทุกวันอุทิศให้ทุกวันโอ้ ถ้าใครได้มีลูกมีหลานอย่างนี้ได้เนี่ยนะถือว่ามีบุญมาก กรรมอะไรของตัวลูกเองและลูกๆของลูก ทั้งพระลูกชายด้วย มีปัญหาเดียวกันคือ ท้องผูกอย่างแรงเป็นประจำค่ะ บุญอะไรจะทำให้สุขภาพดีหายจากอาการนี้ได้คะ ท้องผูกอย่างแรง ลูกและพระลูกชายเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ จึงได้มีโอกาสเข้ามาสร้างบารมีอยู่ในวัดค่ะ ในอดีตชาติตัวลูกและเพื่อนสนิททั้งสองคน สร้างบารมีผูกพันกันมาอย่างไร จึงรับบุญด้วยกันมาตั้งแต่เข้าวัด แล้วทำไมถึงได้มาเป็นเจ้าหน้าที่วัดตอนช่วงอายุมากแล้ว ก็มาตอนอายุมากดีครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา มณีเพื่อนรักคู่บุญของลูก มีสามีเจ้าชู้ และไม่มีบุตรเพราะ เศษกรรมกาเมเจ้าชู้ของตนเอง ตามมาส่งผล อีกทั้งในอดีต ได้มีครอบครัว แต่มีลูกเกเรที่มักจะนำความเดือดร้อนมาให้เสมอ จึงมักอธิษฐานจิตว่า ภพชาติต่อไปขออย่าได้มีลูกอีกเลยจ้า เพราะฉะนั้นกรรมเจ้าชู้นี่เราจะสังเกตได้ว่า ตัวเคยเป็นเจ้าชู้มาอย่างไรเนี่ย พอมาเป็นผู้หญิง ตัวก็จะมีชีวิตที่ เจอสามีเจ้าชู้บ้างบ้านแตกเสียแหลกขาดบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ต้องทุกข์ใจ เป็นภาพในอดีตของตัวนะ ส่วนบุตรบุญธรรมที่เลี้ยงดูมาอย่างดีแต่พอโตขึ้นแล้วไม่ได้มาเลี้ยงดูตอบ เพราะขาดบุญเลี้ยงดูบิดามารดาจ้ะ มณีเพื่อนรักคู่บุญของลูก เข้าไปสู่เส้นทางการพนันจนหมดตัวเพราะ กรรมในอดีตได้คบคนพาล นักเลงการพนัน ในสมัยที่เป็นผู้ชาย ตามมาส่งผล โดยในชาตินั้น ได้เคยหลอกเพื่อนที่มีฐานะให้มาเล่นการพนัน จนเพื่อนหมดเนื้อหมดตัวจ้ะ พอถึงเวลาตัวเองก็เจอบ้าง ที่แม่มณีรวยมีเงินถึงสิบสองล้านเพราะ บุญที่เคยทำไว้ในพระพุทธศาสนาตามมาส่งผล แต่บาปที่เคยหลอกเพื่อนมาเล่นการพนันจนหมดตัวส่งผลให้ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้เงินจ้ะ แม่มณีบอกบุญเก่งจำธรรมะได้แม่นยำเพราะ มีบุญที่เคยทำหน้าที่กัลยาณมิตรมาในอดีต ได้ศึกษาธรรมะด้วยความสนใจ และปัจจุบันก็ใคร่ต่อการศึกษา ได้พยายามจดจำธรรมะมาเพื่อใช้สอนตนเอง และเพื่อจะเอามาทำหน้าที่กัลยาณมิตรผู้นำบุญจ้า แม่มณีเส้นเลือด ในสมองแตกเป็นเบาหวานและอายุสั้นเพราะ เศษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตและปัจจุบันและกรรมในชาติที่เป็นผู้ชาย ได้คบคนพาลและหลอกเพื่อน มาเล่นการพนันจนหมดตัว ในชาตินั้น ในชาตินั้นยังได้เคยไปดักลอบตีศีรษะของผู้ติดหนี้พนันและไม่ยอมจ่าย จนบาดเจ็บและเสียชีวิต กรรมนี้ได้ตามมาส่งผลจ้า เส้นเลือดในสมองแตก แม่มณีก่อนตายแม้จะขยับตัวไม่ได้ แต่ก็มีสติอยู่ตลอดเวลา ส่งซิกด้วยสายตา ได้รับรู้เรื่องที่ทุกคนพูดเรื่องบุญและธรรมะทุกอย่าง ได้เห็น ดวงและองค์พระใสๆพร้อมทั้งภาพบุญทุกบุญได้ชัดเจนเป็นกรรมนิมิต คตินิมิตจึงสว่างไสว ตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้นคือวูบเหมือนหลับ แล้วตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงหัวหน้าบริวารมาเรียก จึงลุกขึ้น แล้วก็เดินไปในระหว่างแถวของบริวารด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใส แล้วก็รู้หลักวิชาเป็นอย่างดี จนกระทั่งขึ้นไปนั่งบนเทวรถทองประดับรัตนชาติขนาดใหญ่พอสมควร แล้วก็มีบริวารเยอะพอสมควรทีเดียวแหละ ก็ได้เวียนประทักษิณรอบร่างกายของตัวเอง เพื่อปลงธรรมสังเวช แล้วก็ ขอบคุณของเออแล้วก็ระลึกนึกถึง ว่าว่าได้ใช้ร่างกายนี้สร้างบุญบารมีและขอบคุณทุกคนที่ได้ดูแลเอาใจใส่ ภายหลังจากนั้นก็มาที่มหาธรรมกายเจดีย์เพื่อเวียนประทักษิณ ถอดรองเท้าเสร็จก็เวียนประทักษิณ ก็ยิ่งทำให้กายสว่าง เพราะระลึกนึกถึงบุญต่างๆได้ทุกบุญ แล้วก็ลอยวืดขึ้นไปที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตเสบียง
สาธุ
ที่ไม่ได้ไปอยู่วงในเพราะเศษกรรมกาเมยังมีอยู่ ต้องภพชาติต่อไปจะได้ไปเกิดเป็นผู้ชาย และบวชจนตลอดชีวิตนั่นแหละจึงจะได้ไปอยู่วงในจ้า
สาธุ
แต่ว่าพอมาบวชแล้ว ลาสิกขาออกไปก็โน่นเลย ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำต่อไป ถ้าสั่งสมบุญทานบารมีก็ไปเป็นกองเสบียง ถ้าสั่งสมอย่างอื่นก็ไปแวะชั้นอื่นกันไปหรือที่อื่นกันไป ได้รับบุญที่อุทิศไปให้และมีความสุขสบายดี ขณะนี้กำลังจะออกจากวิมานทองของตัวอย่าลืมว่าไปแปด กันยายน ขณะนี้กำลังจะออกจากจะออกจากวิมานทองของตัว เพื่อไปกราบรายงานมหาสมณเทวบุตรและเข้าร่วมประชุมจ้า กำลังประชุมกัน ตัวลูกและลูกๆของลูกรวมทั้งพระลูกชาย ท้องผูกอย่างแรงเป็นประจำเพราะ กรรมในอดีต ได้มีกรรมส่วนตัวคล้ายๆกัน คือ มีนิสัยเหนียวหนี้ เวลาเป็นหนี้เขานั้นน่ะจะค่อยๆใช้คืนทีละน้อยละน้อย กระปิดกระปลอยทั้งๆที่มีเงินพอจะใช้คืนหมด กว่าจะใช้คืนหมดก็ จะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยร้อนอกร้อนใจโอ้โหเมื่อไหร่จะคืนมาสักทีเนี่ยกระปิบกระปอย สมมติเป็นหนี้เขา ล้านหนึ่งก็ ใช้เดือนหนึ่งสักร้อยอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆทยอยกันไป กอบกับกรรมปัจจุบันพระลูกชายเนี่ยไม่ค่อยจะได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้บริหารขันดื่มน้ำน้อยเป็นต้น เพราะนั้น หุ่นนี่ slender ส่วนตัวลูกเองอายุมากขึ้นแล้วก็เป็นไปตามสังขารเลยจ้ะมันต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดา ก็เลือกรับประทานอาหารย่อยง่ายหรือมีกากเยอะบ้างก็จะพอช่วยได้จ้ะ ลูกก็ต้องสั่งสมบุญทุกบุญแหละจ้ะ โดยเฉพาะบุญพิเศษก็คือถวายกิลานเภสัชหรือยารักษาโรค แด่พระภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมเป็นประจำจ้ะ พระลูกชายในอดีตเป็นกุลบุตรที่เป็นบัณฑิต มีความฉลาดและคงแก่เรียน ได้มีศรัทธาออกบวชกับหมู่คณะเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ได้บวชจนหมดอายุไข ได้มีผลการปฏิบัติธรรมพอเอาตัวรอดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตในได้จ้ะ
สาธุ
ส่วนตัวลูกเองก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ที่จริงลูกก็ลงมาในชุดของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะ
อ๋อ
แต่ว่าพลาดไป ไม่ได้ไปเจอ บุญกะแต่ว่าบุญเก่าที่ทำเอาไว้ ก็ยังนำมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีกจนได้ มาลดด่วนขบวนสุดท้ายเนี่ย
โอ้โห
ให้ประคองใจอยู่ในบุญทุกบุญที่สั่งสมไว้ ละโลกแล้วจะได้ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ แต่ถ้าได้ธรรมกายละเอียดก็จะได้ไปอยู่ในเขตใน
เออ
แต่ถ้าได้ไม่ละเอียดแต่พอเป็น พอ เป็นนิมิตกุศลนิมิต เป็นองค์พระก็จะไปอยู่เขตเสบียงเพราะยังมีเศษกรรมกาเมส่งผลอยู่จ้ะ
อ๋อ
มันต้องเข้าถึงพระธรรมกายละเอียด เห็นไหมจ้านี่เรื่องสำคัญนะเขตนอกเขตในมันขึ้นอยู่กับพระธรรมกายละเอียดหรือไม่ละเอียด ลูกและเพื่อนสนิททั้ง สองคนก็เคยสร้างบุญร่วมกันมาในอดีต กอบกับปัจจุบันได้เกื้อกูลกันจึงสนิทกันจ้ะ ที่มาสร้างบารมีกับหมู่คณะตอนอายุมากเพราะอดีตชาติ ได้อธิษฐานมาไม่รอบคอบแล้วก็ไม่แน่นหนา ว่าให้มาเจอหมู่คณะ และได้สร้างบารมีตั้งแต่ยังเยาว์วัย ดังนั้น ในชาตินี้ก็จะได้มาเจอหมู่คณะก็อายุมากแล้วสังขารก็เสื่อมไปตามวัย ชาตินี้ทำบุญทุกครั้งก็ต้องอธิษฐานว่า ขอให้เจอหมู่คณะสร้างบารมีกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.